ตกแล้วนะทุกคนเนาะ ไปทุกคน <coughs> เราเก็บหอกันเนาะ บอลนูก็ยิงวันหนึ่งเนาะตกลงมาหนึ่ง แสงทุกคน โอ้ยสองคน ทุกคน ทุกคนตอนนี้บอลนูก็ยิง ตรงห้องน้อยนะทุกคนเนาะเรียงเรียงกันเลยเนาะ เรียง เอาก้าวทักทายสบายดีพ่อพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnuNoi เอาทุกคน มื้อนี้ก็เฮามายิงฮอกเนาะนี่ มานำบ่าวพระทุกคนแล้วก็บ่าวนุสองคน อันนี้มาครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะมานำบ่าวพระนี่ มื้อนี้เฮาสิไปยิงไม้ขี้ทุกคนฮอกนะ มันกินไม้ขี้หรือว่าแบบ มันสิเป็นคือแบบชนิดแบบคือเม็ดข้าวทุกคน มันสิมีไก่ป่าบ่ไก่คั่วบ่แล้วก็ ฮอกน้อยก็กินหลายแล้วก็ฮอกใหญ่นะทุกคนเนาะ ก็เป็นจังได๋กันผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืม ติดตามรับชมไปยาวๆเนาะทุกคนเนาะว่าเรื่องราวของเราในมื้อนี้สิเป็นจังได๋ ว่าสิเกิดหยังขึ้นก็ถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะ และนี่เฮาก็หามาฮอดบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งโมงสองโมงแล้วทุกคนเดี๋ยวจักหน่อย สามสี่ โมงก็อาจสิได้ยิงแล้ว นี่ เอาไปจังได๋ก็ถ้าเบิ่งเนาะทุกคนเนาะติดตามรับชมไปยาวๆเลยก็ไปกันเลยนะทุกคนเนาะบ่ต้องเว้ายาว เอาทุกคน อันนี้เฮาก็สิมาเที่ยวอัน ป่าลึกเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อคืน ฝนตกทุกคน ฝนตกแล้วก็พอดีมามื้อนี้ฟ้าแดด ฝนตกฟ้าแดดแล้วนี่ หนูน้อยคิดว่า ฮอกบ่ นกบ่ น่าจะออกดีเนาะ สัตว์ป่าก็น่าจะออกทุกคน บางเทื่อ อาจสิได้ยิงตัวฟาน หรือว่าตัวหมูป่าเนาะ เมื่อยแฮงทุกคนขึ้นดอย เนื่องจากอาทิตย์แล้ว เนื่องจากมื้อวาน เอามาติดนกเนาะ เอาท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้เราก็มานั่งท่าเนาะนี่ มันจะเป็นไม้อันนี้เนาะทุกคนเนาะฮองมากินอันนี้ นี่ อืม เราสิดักซุ่มอยู่นี่ทุกคนเราก็นี่ นั่นน่ะ นี่มามัน เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสิจำให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มันจะเป็นกันนี้ทุกคน เดี๋ยวมันเป็นทางในมันจะเป็นคือเขาไว้นะมา เขาเอิ้นไม้ขี้นั่น อืม มันจะเป็นจะนี้ทุกคน เนาะ เจอห้องมักไล่ได้นี่ บ่แม่นย่อย เอาทุกคนถ้าเบิ่งเนาะได้ยิงบ่ได้ยิงก็ เอานกปีดก็มากินไล่ทุกคน นกปีดนี่จะมักเนาะ พุ่นนกปีดกินอยู่พูน เอาทุกคนตอนนี้บอโนได้ยิงอัน ตัวห้องน้อยเนาะทุกคนเนาะเรือแมงกะลินเนาะ ยิงอะไร ยิงอยู่เทิงพูนแล้วก็ตัวหนึ่งทุกคน ตัวหนึ่งแม่งตัวฮอกขาวอยู่เทิงเนาะ มาเดี๋ยวถ้าเบิ่งยิงฮอกเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนหัน อันตัวห้องน้อยอยู่หันกินไล่เนาะ เดี๋ยวกำลังสิยิงทุกคน ตกแล้วนะทุกคนเนาะ อันนี้เบาพาทุกคน เดี๋ยวไปเก็บกันเนาะ ขออนุญาตยัดปืนกัน ทุกคนจะพายิงแล้วเนี่ยบางบางนกสิยิงกันเนาะ มันน่ะก็ห้องน้อยบักอะไรบ้า เต็มนี่เลยทุกคน ไปทุกคน <coughs> เราเก็บหอกันเนาะ บอลนูก็ยิงวันหนึ่งแล้วตกลงมาอย่างนี้ นี่ ได้เสื้อทุกคน ตัวใหญ่อยู่เนาะโอ้ตัวผู้ ไป ยิงสามบาททุกคน โอ้แมงอันนี้ตั้งหลาย ตัวที่สองทุกคน อืมตัวนี้ตัวที่สอง บ่เห็นเลยทุกคน ตัวหนึ่ง อืมได้ที่สองตัวเนาะไป ขออนุญาตยัดปืนกันทุกคน เอาทุกคน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาแล้วเนาะ โอ้เมื่อยแฮงทุกคนไปยิงฮอกก็บ่ได้ยิงฮอก จักบาทมีแต่เบ้าผ้าที่ยิงบาทหนึ่งเนาะทุกคน อืม เดี๋ยวนี้เรากลับมาแล้วเนาะ นี่ ผลงานของเราก็สิได้ ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเอา นับเบิ่งนำกัน หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเอาแปดโตได้ทุกคนนี่นะแปดโตได้ เพราะว่าเบาภาคก็ได้สี่เบานุกก็ได้สี่เนาะ อืมยิงนี่ยิงไล่อยู่ยิงประมาณ หกเจ็ดบาทนี่แหละผู้ใดก็ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งถือว่าฮักมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้AnuNoiทำคลิปต่อไปทุกคน มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะไปจังได๋ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้าเนาะนี่โอ้บ่แม่น นี่ เอาทุกคนขอลาไปก่อนเนาะ ขอกลับเฮือนนี่อยากกินข้าวนี่อู้ เดี๋ยวนี้ก็หกเจ็ดโมงแล้ว